สร้างล่าสร้างเล่าผู้อื่นบอกเกี่ยวต้องการคนเดียวต้องการหมอบัวแหล่งน้ำคนเดียวเท่านั้น
นี่
หนึ่งเดียวในดวงใจ
ยัง
ลำดีมากไอ้หนู
อ๋อ
ตั้ง ตั้ง
แล้วก็นี่แม่แม่จากก้าวกับปากก่อนสีโทนะข้าไม่โตนะข้าละหอบานงานไปผู้น้ำนองไปถึงห้องเด่นได้บ่หูห้องหูหอมหูหอมเด้อเด้อเด้อ
เงินทองของหายาก เจอเศรษฐีแนบแล้วก็ไม่ยากเลย
โอ้ยมันคือจังแจกเลี้ยงสิบูอะไรแจกเงิน เมื่อก้อนมืองานซะเนาะกูวัน
แล้วก็นี่แม่แม่จากก้าวกับปากก่อนสีโทนะข้าไม่โตนะข้าละหอบานงานไปผู้น้ำนองเด้อเด้อเด้อ
งานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุข
เมื่อกับนี่คักเงิน เกิดค่าเงินมันจะมีปัญหาเลยบัด หอดมือล่ำมีดีล่ำแล้วๆบ่มีเงินให้หมอลำพอจิตักเขาในเราแล้วเนาะให้หมอลำบัด
เด้อดังดูเด้อเด้อดังดู
หยุด กูอดมาได้แล้วเอาเงินกูขึ้นมา
เอามาหยัดเงินเขายัง
เงินเขาจะได้เงินกู
เอาให้เขาแล้วก็เป็นของเขาบ่แม่นบ่
ให้โยมันล่ำก่อนจะตายเบนวายยังเลยพวกขึ้นจะวับกันเดินนั่งเดินรถแต่นว่าเจตนาสีต้มกัน
เล่นประเด็กน้อย
อย่าดีกว่ากูหูท่านนะอย่าอย่าเล่นกับไฟ
เล่นปันเด็กน้อยวะนี่แม่
เด้อ
ให้เอาแล้วคือดึงขึ้นไปวะนี่แม่ ขึ้นไปเจ้าของสิหนีวิทย์เขาจะบอก
เด้อ ข้ายังบ่ผิด ซื้อประวัติดูก่อนสิครับแนบสอย่างเยอะเด้อ
เฮาสิฆ่าอยู่บ่เฮือมื้อนี้
คิดว่าสิเมียนมือนี้แล้วล่ะ
มาขาเลย
บ่ได้บ่ได้เน้นมาบอกนึงหันว่าเม่นบ่ว่าง
เอากับเขาสวยนี่ อืมพอดีต้องทรมานแต่ก่อนจังสิสะสม
ทรมานแบบใด
ปล่อยไว้โดนบ่ได้เดี๋ยวไปลักฟังหมอลำสำนักงานนั่นสำนักงานนี่
ไปตัวฟังนี่นะ
อ่า
ห่วยสิเฮ็ดแบบใดซั่น
ตักน้ำมันลวกหัว
ลวกหมดเลยบ่
ลวกเครื่องเดียว
แล้วอีกเครื่องนึงเด้
เครื่องนึงเอาไว้ให้ละ เอาตะปูขีตะปูควนตะกอนเลือดออกเราเกลือท่า ใบหูสองข้างปาดทิม
อืม เอาไว้
เอาไว้โดนบ่ได้เด้อมันสิไปลักฟังหมอลำกันยังวะ
ห่วย
ขูบแดงสวมใส่ให้มันไตให้มันกัดมือขึงพืชบ่ต้องให้มีโอกาสได้เกา
เออขึงผืดไปเลยเนาะ
เฮ้ย หูจักสำนักงานทิพฟรีน้อยเกินปะ
<laughs> ไปจัดการต้มน้ำห้อน ย่างให้ดีย่างให้ดีเดี๋ยวเอ็นสิเข้าเกลืองก่อน จัดการเลยเอานั่นว่าแล้วเห็นบ่ขาจังเลย ฮ่าฮ่าฮ่า
อดปล่อยกูใส่ในหน้าสู
โอ้ยกูได้จับเจ้าไปล่ะพ่อ
กูบ่มักสนอขันหนึ่งเกณฑ์เหรอ ง่าย โอ้โหขันมึงบ่หนีก่อนมึงมุน ตัวกูลูกบ่ทันซื่อๆดอกนะ เล่นกับไผบ่เล่นมาเล่นกับแนบบาดที่เธอ เนาะก็จะอ่า
ลูกมาแม่แน่บาดเนี่ย
เอ้ย
ลูกท่านบ่บาดนี่ ถามจะคำนั้นสิจ่ายหรือบ่จ่ายเงินค่าหมอลำ
เอ้ยคอยบอกคอยจากันดีจอยเอ้ย
จ่ายหรือบ่จ่าย
คอยบอก
บ่จ่ายแตกนี่เนี่ยแตกได้เนี่ย
เอาเก็บไว้เก็บไว้กับปั่นกูบ่มากกว่าเอานี้เอานี้
เอ๊ะสักเป็นคนแบบนี้เถอะเจ้าแม่
เอ้ยเอานี้
แล้วมันยากยังเธอเนี่ยโอ้แห้งแก้ว มื่นตามึงดูเท่านี้เป็นยังนี่
โอ้ยซ่อนทอนตัวนี้
เขาไว้เห็นยังซ่อน
ซ่อนสำหรับตักเข่ากิน
มึงนี่สิว่าตักเขา
บ่ตักเข่ามึงจะตักยัง
ตักบักแตงโม่หน่วยเนี่ย
เออ
แม่นแล้วพี่เสียบจะสองเทือได้แปดบองชึกหนีแม่บักญี่ปุ่น
โอ้ยโจกเขาหูดังงานงัดขึ้นน่ะนะให้ไม่แห้งจังหวัดนะ
บักฟ้าแม่นางมึงยังมาเกี่ยวได้
อ๋อมากินน้ำจากเปียงในเด้อแตงโม
จะตายโหงติฝรั่ง
อ๋อทีมหมู่ทีมพวก
เออ
สิติดคุกคนเดียว
มีอย่างบ่
เออ
พื้นมาเจียวเจียวก็ถอแนบจ่ายหรือไม่จ่ายเงินค่ามาล่ำ
เอ้ยปล่อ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 ย
บ่ได้เงินบ่ปล่อยเด็ดขาดมันเลย
ปล่อยเอ้ย
บ่ปล่อย
หัวกูหันใจบ่ออกเลยยังนี่
ตายโลดวะ
หมอยังบอกกูหลอดลมอักเสบอยู่
บ่ว่าตลอดลมอักเสบกระบาลอักเสบมือน่ะ
ปล่อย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 
บ่ปล่อยบ่ได้เงิน
กูบอกให้ปล่อย
โอ้ยมันคือเว้าไทยอยู่ใกล้เทละพอไปตัวลงนี่จะบาดได้น่ะ
อาจารย์ก็บอกให้ปล่อยได้ยินไหม
ได้ยินบ่ได้เงินบ่ปล่อย
กูนับถึงสามถ้ามึงไม่ปล่อยมึงน่าดู
นับแม่ถอแนบนับแม่
หนึ่ง
นับไป
สอง
นับไปอีก
สาม
บ่ปล่อย
บ่ปล่อยก็บ่ปล่อยท่านตัว
จ่ายมาเงินน่ะ จ่ายมา
ก็
อย่าแม่นตามโอ้โห โอ้เป็นมวยบ่พี่ เป็นมวยบ่พี่ ฮะ
กูไม่จ่ายมีอะไรไหม
มีตาแตกข้างนึงเอาบ่
มึงจะเอาอะไรกับกู
เอาเงิน
มึงจะเอาเงินหรือจะเอาปืน
เอามาสิแตกยังปูนบ่ได้เทพื้นน่ะ
ปืนบักบอลบ่เป็นปูน
นาจักสี่บ่มีปืน
นางจะกูมีปืน
โอ้ยโอ้ยมาคุยแก้วเจ้า จะบาดได้น่ะ
โอ้ยโอ้ยบักขยะ
เคยเห็นบ่หนุมานแท่งปลาไหลอ่ะ
ทำเป็นขยะขยะ
อยากเจอบ่
กูเวียงปั๊บเดี๋ยวพอจะตกกูได้ล่ะ
เวียงแม่เท่านาชีกงเท่านามอด
เศร้าเหรอคำว่าขี่กงเศร้าเหรอ
เท่านาต้มฟังหมอลำจักสำนักงานหรอขอถามเนี่ย
มึงจะ มึงจะเมา
เงินสี่ร้อยจนว่าฟุ้ยหมดโอ้ยเท่าฉีต้มมึงเอ้ย
โอ้ ยมึงมึงจะเอาหัวมึงมาสุยหัวกูจะวะ
ซุยเป็นหยัง
กูหนักแค่กระเดียมอ่ะ ห่วย
บ่จากนักขี่กระเดียมจ่ายมา
โอ้ยกูหันหวยกูนะ
จ่ายมาแม่จ่ายมาแม่
มึงมึงเห็นไหมแป้งแก่นนครขูออกหมดแล้วนี่
โอ้ยโอ้ยมาบอกไทยมาถึงเนาะ
กูไปถึงพี่นุ่งวะ
พิษหรือพิษ
ห่วย
เอามาเงินน่ะ
กูจ่ายเหมือนกันแต่กูไม่ได้จ่ายเป็นเงิน
เออเป็นเช็คเอาแต่อย่าเด้งนะอย่าเด้งนะ
ของ เอ้ยอย่าไปเทคอีพออยู่แล้ว
เออเป็นท่องก็ได้นี่
เป็นลูกปืน
คุยว้ายนายชี้คุยนายจะสี่บ่มีปืนอุ้ยโอ้ยเอามายิงแม่ยิงแม่ยิงแม่
นางกูมีปืน อ๋อท่อนี่ไงปืน
นี่มาอุ้ย